ภาษาไทภูคัง ลาวครั่ง ไทเลย ไทหล่ม ลาวก๋อหล้านะครับ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า งิ่นนะ งิ่น แปลว่า รินน้ำนะครับ งิ่นแปลว่า รินน้ำนะ งิ่นน้ำมาให้กินแด่ อย่างเงี้ยนะครับ หำ หำ งิ่นน้ำมาให้กินแด่ ประโยคประมาณนี้นะครับ คำว่างิ่นนะครับ นั่นก็คือการรินน้ำ หรือรินของเหลวใส่แก้วนั่นเองนะครับนะ อย่างเช่นเพลงจี่หอยนะครับ ทำหน้าที่จี่หอยและทยอยมางิ่น รินมาเสิร์ฟถี่ๆ มีหอยจี่ฮ้อนๆ มาป้อนนำเฮียนะครับ มีคำว่างิ่นด้วย แสดงว่ามันเป็นการรินนะครับนะ รินน้ำนั่นเอง น้ำจันทร์นั่นเองนะครับนะ ครับผม